วันที่ เจ็ด มีนาคมซึ่งเป็นวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้เนี่ย
ครับ
เราจะได้ทราบผล
อืม
The Change Maker แล้วหรือยังฮะ
เขาปิดรับสมัครวันนี้ วันที่ห้าเนี่ยนะฮะแล้วก็เขาจะมีการคัดเลือกกันประมาณหนึ่งร้อยคน
ใช่ อ่า
โดยที่พรรคเพื่อไทยเขาคงมีความรู้สึกว่าเขาอยากจะหาคนที่เข้ามาช่วยกันผลักดันพรรคเพื่อไทยด้วยแล้วก็ไปช่วยกันทำให้นโยบายมีอะไรที่มันเป็นนโยบายใหม่ๆ
อืม อืม
ที่นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนรุ่นใหม่
โอเค
เพราะว่าพรรคเพื่อไทยก่อนหน้านี้ก็ต้องยอมรับว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยอาจจะยังไม่มีโอกาสเข้าไปได้มากนัก
ครับ
ผมเคยคุยคนรุ่นใหม่บางคนบอกว่าเนี่ยเคยไปแบบเหมือนกับอยากจะร่วมงานพรรคเพื่อไทยแล้วก็ปรากฏว่าก็ยังไม่เห็นช่องทางที่ชัดเจนอ่าตอนนี้คือเป็นการเปิดช่องทางละ
อ่า มันเหมือนบริษัทใหญ่ที่ไม่มีใครกล้าไปสมัครงาน
<laughs> เนี่ยประมาณนั้น
แต่ว่าเดี๋ยวนะตกลงเขาเลื่อนเวลาออกไปนิดนึงก็คือว่าตอนแรกผมคิดว่าเขาปิดรับสมัครตั้งแต่สิ้นเดือนสิ้นเดือนกุมภา
ใช่ครับ
โอเคเพราะฉะนั้นคนก็จะเข้ามาเยอะ
เขาเลื่อนมาอีก เลื่อนมาอีกห้าวัน
โอเคเพราะฉะนั้นงั้นเดี๋ยวต้องรอสัปดาห์หน้าความคืบหน้า
ครับแต่ว่าก็มีโอกาสได้คุยผมเป็น mentor
อ่า
ก็ได้มีโอกาสพูดคุยกันผู้จัดงานกับ mentor อีกหลายๆคนอย่างเช่นมีคุณธีรัตน์
ฮะ ใช่
คุณธีรัตน์รัตนเสวีคุณคำ ผกา
อ่าฮะ
มีหมอทศพรมีคุณกิตติรัตน์ มีคุณดวงฤทธิ์บุนนาคอะไรเงี้ยนะฮะ
โอ้ โอ้
ก็มามาเป็น mentor
มาเป็น mentor กัน
ก็มีการพูดคุยเบื้องต้นก็บอกเนี่ยเดี๋ยววันที่สิบสองเนี่ยเขาจะมีการเปิดคอร์สละ
อ๋อ โอ
แล้วก็จะมีการประเภทพูดในแง่ของเรื่องเกี่ยวกับวิธีการทำนโยบายอย่างผมเนี่ยก็จะไปพูดว่าเอ่อเวลาเราสร้างนโยบายเราทำกันยังไงยกตัวอย่างก็คือกรณีศึกษาสามสิบบาทรักษาทุกโรคเราสร้างนโยบายยังไงอาจารย์พันศักดิ์วิญญรัตน์ก็มาด้วยก็
้ อ๋อ ฮะ อ๋อ มาด้วย ระดับระดับอดีตที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีนี่นี่
ใช่ก็จะมาแล้วก็เป็นประเภทให้เหมือนกับตัวผู้ร่วมงานเนี่ยทั้งหมดร้อยคนนะฮะเขาจะแบ่งเป็นกลุ่มละห้าคนยี่สิบกลุ่มให้มาพิชว่าตัวเองสนใจจะทำนโยบายแบบไหนและอาจารย์พันศักดิ์เนี่ยวิจารณ์
ฮะ โอ้สนุกเลยสิ
เหมือนพิชงานเลยเออ
อ๋องั้นแสดงว่าคนซึ่งเข้าร่วมโครงการและได้รับการคัดเลือกก็จะได้มีส่วนร่วมในการฟัง mentor พูด
ใช่
แล้วก็คิดกันเรื่องนโยบายในการพัฒนาประเทศชาติของเราเนี่ยแหละ
ใช่ ใช่แล้วพอตอนช่วงสุดท้ายประมาณสักสัปดาห์ที่สามของเดือนเมษายน
โอ้ ฮะ
ก็จะมีการทำคล้ายๆกับ hackathon
โอ
สามวันสองคืนเพื่อที่จะมา
้
wrap up นโยบายแล้วก็นำเสนอว่านโยบายของใครเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นไปได้แล้วทำให้เกิดผลของการเปลี่ยนแปลงที่ดีต่อประเทศ
โอเคโอเค
แล้วก็จะได้เงินสลับไปศึกษาเรื่องนั้นต่อ
จริงๆแล้วสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดีนะการที่พลเมืองประชาชนมีส่วนร่วมเนี่ยต้องการร่วมพัฒนาประเทศแล้วก็เสียเวลามานั่งแบบคิดเรื่องนโยบายอะไรกันเนี่ย
ครับ อืมอืม
คือรัฐบาลควรจะปล่อยให้ประชาชนมีส่วนร่วมนะ engage ใน
ใช่ ใช่ใช่
ในการกำหนดอนาคตของตนเองบ้างนะก็เดี๋ยวรอดูผลงานนะครับ
ครับผม
The Change Maker นะครับและนั่นก็คือสุมหัวคิดนะครับในคืนวันศุกร์นี้พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับสวัสดีครับ
รอดูครับ สวัสดีครับ